โลกสวรรค์ เสวยสมบัติอันเลิศ ทั้งในเทวโลกและมนุษยโลก ด้วยผลบุญที่ได้ทำในครั้งนั้น ส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เพียงสองภพภูมินี้เท่านั้น และก็ได้เสวยมหาสมบัติอันยิ่งใหญ่ อย่างเกินควรเกินคาด ได้อานิสงส์ที่ถวายทาน กับหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่ในครั้งนั้น ทำให้ท่านเป็นผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติในทุกภพทุกชาติ ไม่เคยพบกับความอดอยากยากจนเลย จนกระทั่งมาถึงสมัย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวโคดม คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง ท่านได้ลงมาเกิดสร้างบารมีอีกครั้ง ก็ยังได้เป็นผู้ที่มีมหาสมบัติติดตัวมา ตั้งแต่แรกเกิดก็มีชีวิตที่สงบสุข ไม่มีทุกข์มาแผ่วพานเลย จนกระทั่งเติบใหญ่ ก็มีโอกาสได้ไปเฝ้าพระบรมศาสดา และยังได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่นั้น ได้อานุภาพบุญเก่า ที่ได้สั่งสมเอาไว้ พร้อมกับความปรารถนาที่จะบรรลุ มรรคผลนิพพาน ทำให้กุลบุตรท่านนี้น่ะ ได้รู้เห็นไปตามความเป็นจริง ตามพระดำรัส ทำให้เกิดกุศลศรัทธา ได้ตัดสินใจ สละความสะดวกสบายในทางโลก ออกบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แล้วตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ใช้เวลาไม่นานนัก ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ มีนามว่า อธิมุตตะเถระเจ้า หลังจากที่ท่านได้บรรลุธรรมแล้ว ก็ได้ย้อนอดีตไปดูบุพกรรมของตัวท่านเอง ก็เห็นภาพแห่งการทำความดี ได้อย่างชัดเจน จึงประกาศบุพกรรมของท่าน ด้วยความโสมนัสว่า อานุภาพแห่งบุญนี้เนี่ย ไม่มีประมาณจริงหนอ ตัวเราได้สำเร็จทุกอย่างดังใจปรารถนา ก็เพราะอานุภาพแห่งบุญ ที่เราได้ถวายทานแก่หมู่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ด้วยจิตที่เต็มเปี่ยม ด้วยความเลื่อมใส นิมนต์ภิกษุสงฆ์มาแล้ว ทำมณฑปด้วยอ้อย นิมนต์พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติซื่อตรง มีจิตตั้งมั่น เป็นสงฆ์ผู้อุดม ให้ฉันอ้อย ด้วยอานิสงส์นี้เนี่ย ทำให้เราเนี่ยครอบงำสัตว์ทั้งปวง ในภพที่เราถือกำเนิด นี่ก็เป็น แห่งบุพกรรมที่ได้ทำเอาไว้ และด้วยผลแห่งทานนั้น ก็ยังทำให้ท่านไม่เคยไปสู่ทุคติเลย ในภพชาติสุดท้าย ก็ได้บรรลุคุณวิเศษ มีปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหกเป็นต้น เป็นผู้อยู่ในพรหมจรรย์ ทำให้แจ้งชัดแล้วซึ่งคำสอนของ พระบรมศาสดา เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์การถวายทานกับท่าน ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก คือพระสงฆ์นั้นน่ะ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการถวายทาน ด้วยสิ่งใดก็ตาม หากมีความเลื่อมใสแล้ว ก็ไม่ใช่ เรื่องเล็กๆน้อยๆเลย ดังนั้น พวกเราจะได้มองข้าม หรือดูเบากันนะจ๊ะ เพราะการสร้างมหาทานบารมีเนี่ย เป็นก้าวแรกของการสร้างบารมีทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ในจิตใจของบุคคลนั้น มีความผ่องใส เป็นใจที่ประกอบไปด้วยกุศลธรรม ใจที่เป็นมหากุศลอย่างนี้เนี่ย เป็นใจที่ยิ่งใหญ่ จะเอาอะไรมาวัดก็ไม่ได้ เพราะใจขยายไปอย่างไม่มีขอบเขต บุญยังเกิดขึ้นอย่างไม่มีประมาณ เราไม่สามารถคำนวณได้ ว่าบุญที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย จะมีปริมาณเท่าใด เมื่อทำบุญกับเนื้อนาบุญ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคล ฉะนั้น แม้ไทยธรรมจะเล็กน้อย แต่บุญนั้นก็มหาศาล มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ดังนั้น พวกเราจะได้ดูเบา ในเรื่องการถวายทานนะจ๊ะ ให้มันทางสมบุญกันให้เต็มที่ ทุกๆคนเลย ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต